มาครับคลิปนี้มาเปลี่ยนเครื่องปลูกให้กับ คุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่อดีตราคาโอ้โห พี่เลเคยขายต้นละ สามหมื่นแปดพัน นะครับสมัยที่ ไม้ด่างฮิตฮิตเนี่ยตอนนั้นอายุไม้เนี่ยก็น่าจะเลี้ยงมาเป็นปีเลยนะครับฟอร์มใหญ่สวยมากนะครับ นี่ครับระบบช่วงล่างโดยเฉพาะรากจะสังเกตว่าโอ้โหรากฝอยแตกแขนงเยอะแยะเลยอ้าวเหลือไปเห็นใยสังเคราะห์ <laughs> มันคืออะไรมันเป็นเครื่องปลูกได้นะครับใยสังเคราะห์ก็คือช่วยทำให้เครื่องปลูกของเราเนี่ย มีการย่อยสลายหรือพังทลายลดน้อยถอยลงเนาะก็คือ เอาง่ายๆก็คือ เน่าช้าเสื่อมช้านะครับแล้วก็เพิ่ม ออกซิเจนในเรื่องของความพรุนของเครื่องปลูกเนี่ยฮะ เนาะพี่เลก็เอาเครื่องปลูกเก่าทิ้งไปแล้วแล้วก็ นำไม้ไปแช่ไตรโคเดอร์มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องปลูกหลักๆเลยนะครับเครื่องปลูกหลักๆหลักๆเลยเดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูกัน เครื่องปลูกหลักๆหนีไม่พ้นนี่เลยครับ มะพร้าวสับใหญ่ เนาะแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับผสมเอ้ยกับสับเล็กนะครับกับสับเล็ก อย่างละครึ่งก็ได้นะครับ ส่วนที่ดำๆที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็น ใบก้ามปูหมักนะครับใบก้ามปูหมักที่พี่เลเอามาคลุกเคล้ากันแล้วโอ้โห บางคนดูดูแทบไม่ออกว่ามีอะไรบ้างอ่ะเท่าที่เห็นนะครับ ยังมีในเรื่องของใยสังเคราะห์อยู่นะนี่ครับที่ เคาะหลุดออกมาจากตัวเก่าสังเกตนี่ครับยังใช้งานได้ดีเนาะก็มาผสมได้เอามาลองก้นได้นะครับพี่เลเอาใช้ลองก้นแล้วก็ ยังมีในเรื่องของถ่านนี่นะครับถ่านหยาบนะครับถ่านหยาบ เอาคละกันไปนะครับ แล้วก็ อ่าโฟมนี่ฮะโฟมที่อยู่ในเครื่องปลูก เนาะใช้สูตรตามที่ถนัดเลยนะครับตามที่ถนัดเลยอันนี้ นี่ฮะที่พี่เลจะต้องเอามาลองก้นกระถางแต่ ต้องย่อยก่อนนะไม่ใช่แบบใส่ไปทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เนื่องจากปริมาณรากที่เยอะขึ้นนะครับพี่เลเลย up size กระถางที่ใหญ่ขึ้นเนาะอ่ะ เมื่อกี้ไม่ทันเห็น ชั้นล่างแล้วแต่ให้ดูก้นก็ได้นี่ครับโฟม นะครับโฟมรองก้นแล้วก็ใส่เครื่องปลูกเป็นมะพร้าวสับ เข้าไปก่อนที่จะใส่ตัวที่คลุกนะครับเพื่อป้องกันเครื่องปลูกที่เราคลุกเคล้าเนี่ยจะได้ไม่ไม่หลุดร่วงเนาะแล้วก็กะปริมาณเอานะครับ ทีนี้วิธีการนะครับวิธีการนี่เลย จัดระบบรากเนาะ นี่ครับจัดระบบรากให้เอ่อ เฉลี่ย <laughs> เกลี่ยนะครับ คือ ไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งทับหรือพับไป เอ่อ เกิดการหักงออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่เครื่องปลูกไป นี่ครับเรียบร้อยช่างแสนง่ายได้นะครับสำหรับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวของพี่สังเวียนนะครับอ่าตัวนี้คุณลูกค้า เอฟ ไว้เรียบร้อยในราคาหลักหลักร้อยนะฮะต้นละสองร้อยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพี่เลเลี้ยงให้นะครับเลี้ยงให้ให้รากพุ่งก่อนเนาะก็ลองก้นด้วย โฟมนะครับแล้วก็เครื่องปลูกหลักๆนะก็มีในเรื่องของ มะพร้าวสับเล็กกับใหญ่ผสมกันนะครับแล้วก็มีถ่านมีโฟมดินใบก้ามปูหมักนะครับส่วนเรื่องบำรุงเนี่ยความงามของไม้เนี่ยจะอยู่ที่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวพี่เลก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม สิบสาม ส่วนวัสดุปลูกเนี่ยหลักๆเขารากใช้ในการยึดเกาะนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่เลแล้วหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์กลุ่มนั้นก็ดีเหมือนกันครับแต่บอกเลยต้นต้นทุนสูงดังนั้นพี่เลมองเรื่องของวัตถุประสงค์มันก่อนว่าเราใช้ทำอะไรถ้าใช้ในการยึดเกาะพี่เลก็มองว่า โฟมใช้แทนถ่านหรือหินภูเขาไฟได้นะครับแต่ถ้าใครทุนสูงมีหินภูเขาไฟ ใช้หินภูเขาไฟได้เลยแต่สำหรับพี่เลนะครับใช้ถ่านกับโฟมเนาะเพราะว่ามีไงครับก็เลย เอาตัวมะพร้าวสับเนี่ยมามิกกันแล้วก็ใส่ในเรื่องใบก้ามปูอ้าวโอเค เดี๋ยวยังไงจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะเจ้าของต้นไม้โอเคนะครับ สำหรับเพื่อน เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการ แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ